สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันย์ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ ในการทำคลิปดวง ความรักนะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุดินค่ะ พลังงานคนโสดชาวธาตุดินในเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ มาลุ้นกันนะคะ พลังงานของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชาวธาตุดิน สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครอยากที่จะดูเป็นดวงส่วนตัว add Line เข้ามาได้ค่ะ nareelada65 ค่ะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ อาจารย์ณรีจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ โปรดใช้ ไพ่อาจจะมีการเรื่องสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าไพ่จะให้ อาจารย์อ่านออกมาในแนวทางแบบไหนนะคะ เป็น love story แบบไหนให้กับชาวธาตุดินนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้ใช้ไพ่ Oracle 2 ชุดกันก่อนนะคะ แล้วตามด้วยไพ่ Tarot นะคะ แล้วก็ค่อยดูพลังงานนะคะ ของเขาแล้วก็ของคุณกันอีกทีหนึ่งนะคะ คนโสด มาดูพลังงานใบแรกของคนโสดกันดีกว่านะคะ เปิดแถวนี้ก่อนละกัน ดู เหมือนกับแฮปปี้มีความสุขอยู่นะ Let go of perfection <laughs> it's good enough and so are you นะคะ ว้าว ชาวธาตุดินนะคะ ตอนนี้คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ Let go of perfection นะคะ การเรียนรู้ที่บอกคุณว่านะคะ ในโลกนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะสมบูรณ์แบบไปซะทีเดียวนะคะ ตัวเราก็ไม่ได้มีความสมบูรณ์แบบอะไรมากมายนะคะ อยู่ในความสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ มันก็เครียด มันต้องมี กฎระเบียบแบบแผนมีมาตรฐานอะไรที่สูงเหลือเกินนะคะ แม้ในการเลือกคู่เองของคนโสดนะ <laughs> คุณได้ไพ่ใบนี้นะ ฉันว่า คุณอาจจะ คิดในแง่ที่หาคนที่ perfect มากๆนะคะ สมบูรณ์แบบมากๆให้มาเป็นความรักของคุณหรือเปล่านะคะ แล้วที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เลยไม่ค่อยมีใครที่ถูกใจคุณสักทีนึงนะคะ บางคนอาจจะโสดมานานแล้ว แล้วมาตรฐานสูงมากเกินไปหรือเปล่านะคะ เพราะนั้นไพ่บอกว่าอะไรก็ได้ it good enough นะคะ อะไรที่ดีเพียงพอสำหรับเรานะคะ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปนะคะ หรือความหล่อความสวยมันอาจจะกินไม่ได้นะคะ แต่ความจริงใจความใส่ใจนะคะ ความรักที่เป็นรักแท้นี่แหละนะคะ ที่จะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่านะคะ คุณสมบัติภายนอกที่มันเปรียบกันไม่ได้ก็ได้นะคะ And so are you นะอาจารย์ว่าตอนนี้ชาวธาตุดินคุณก็รู้แล้วนะคะ ว่าคุณอาจจะไม่ต้องพยายามที่จะ แต่งเติมเสริมแต่งนะคะ ให้เป็นใครที่มันดูสมบูรณ์แบบ แต่มันดูไม่ใช่เป็นตัวคุณเลยก็ได้นะคะ คุณอาจจะกลับมาใส่ยีนส์นะคะ ใช้ชีวิตสบายๆนะคะ ดูชิลๆมากขึ้นนะคะ มีความสุขง่ายๆมากขึ้นนะคะ <laughs> แล้วแมวก็มานะคะ โอ้เฟรลี่มาสวัสดีพี่ๆชาวธาตุดินอีกแล้วนะคะ เพราะนั้น อาจารย์ว่าในช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คุณอาจจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันใช่อ่ะ มันไม่ได้อะไรที่ต้องสมบูรณ์แบบนะ แต่ว่าดูเข้ากับเราได้ดี อยู่ด้วยแล้วแบบแฮปปี้มีความสุขนะคะ ทำให้เรายิ้มได้ ทำให้เราหัวเราะได้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อสิ พลังงานใบที่2นะคะ Listen to the message of your dreams ว้าว หรือว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า เขา อาจจะเคยอยู่ในความคิดความฝันอะไรบางอย่างของคุณหรือเปล่านะคะ เจอเขาแวบๆนะคะ ในเรื่องราวของความฝันอะไรที่ผ่านมาหรือเปล่า หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเขาอาจจะเป็นคู่กับคุณนะคะ ที่แบบ ตามหากันจนเจอก็ได้ มันหลุดออกมาจากความฝัน <laughs> มาดูกันต่อนะคะ Work easy allow yourself to be in the flow นะคะ and enjoy what you do คนโสดชาวธาตุดินนะคะ ตอนนี้คุณกำลังเหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันง่ายๆก็ได้นะคะ ลดขั้นตอนอะไรที่มันซับซ้อนเกินไปนะคะ เอาแต่หัวใจสำคัญนะคะ เอาแต่หลักการใหญ่ๆที่มันยังต้องคงไว้อยู่ก็ได้นะคะ อะไรที่เคยติดในดีเทลในรายละเอียดมากเกินไปนะคะ ปล่อยมันไปได้แล้วนะ การงานของคุณนะคะ in the flow นะคะ มันดูเรียบง่าย มันดูสบายๆนะคะ มันดูเหมือนกับคุณแก้ปัญหาที่มันดูหนักหนาสาหัสได้ง่ายมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ แล้วก็ enjoy what you do นะคะ คุณกำลัง enjoy มีความสุขนะคะ กับสิ่งที่คุณทำมากขึ้นนะ เหมือนกับคนโสดชาวธาตุดินคุณมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นหลังจากที่คุณ พยายามทำให้ชีวิตของคุณอ่ะ มัน มีความสุขง่ายๆนะคะ อารมณ์แบบนี้ เฟลลี่มันกระจุยกระจายหมดลูก นะ มาดูใบต่อไปก่อนนะคะ Opportunity knocks ว้าว มีคนมาเคาะประตูใจของคุณแล้ว <laughs> ชาวธาตุดินนะคะ น่าจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใช่สำหรับคุณมากๆก็ได้นะคะ หรือคนนี้แหละที่คุณรอคอยมานานแสนนานแล้วนะคะ แล้วโชคชะตานะคะ พรหมลิขิตก็ได้พาให้เขาก็พบกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนไกล อาจจะเป็นรักทางไกลนะ เมื่อกี้มีเรื่องราวของเมสเสจนะคะ ข้อความอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาก็ได้นะคะ จากที่แห่งใดแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ค่อยจัดไพ่ใหม่ ว้าว cheer up ด้วยนะคะ แสดงว่าคนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยเขามาสร้างกำลังใจนะคะ แรงบันดาลใจหรืออะไรที่เป็น สิ่งที่ชาวธาตุดินคุณรู้สึกว่าคุณมีความหวังนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมันพัฒนามันก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ หรือแม้แต่เพื่อนแม้แต่คนใกล้ตัวก็เชียร์เขานะคะ เหมือนเขาเป็นคนดีเป็นคนที่เหมาะสมกับคุณมากๆก็ได้นะคะ น้องแมวดูทำ Face your fears นะคะ Release the power of fear แสดงว่าเขาอาจจะมีความแตกต่างอะไรบางอย่างระหว่างคุณกับเขาจริงๆนะคะ หรือว่าเขาเป็นคนไกลเป็นชาวต่างชาติ คุณอาจจะไม่เคยมีแฟนเป็นชาวต่างชาติมาก่อนหรือเปล่านะคะ แต่คุณก็กล้าที่จะเผชิญหน้ากับ คนที่แตกต่างจากคุณได้นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากหรือน้อยกว่าคุณมากๆก็ได้นะคะ แต่คุณจะไม่กลัวแล้วนะชาวธาตุดินคุณจะพยายามเหมือนกับเดินหน้าต่อไปนะคะกับอะไรที่มันใช่กับอะไรที่คุณรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ท้าทายเป็นสิ่งที่น่าลองนะคะ ในความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ จากเรื่องราวจากไพ่ทาโร่นะคะ เอาน้องลงไปแล้วนะ <laughs> หวังว่าไม่กระโดดขึ้นมาอีกนะ มาดูกันนะพลังงานใบแรกนะ มีไพ่ของ5ดาบค่ะ ดูกันต่อนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของ The High Priestess นะคะ มีไพ่ของ10ไม้เท้าค่ะ แล้วก็มีไพ่ของ5เหรียญค่ะ 7ไม้เท้า โอ้โห คนโสดชาวธาตุดินนะ พลังงานที่ขึ้นมานะ อาจารย์ว่าเหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ย ความรักของคุณมันไม่ลงตัวเลยหรือเปล่านะคะ 5ไม้เท้า 5ดาบนะคะ หรือคนที่เข้ามาเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่า คบกันไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ ไม่นานนะ มันก็มีประเด็นที่ทำให้คุณรู้สึกขัดแย้ง คุณรู้สึกว่าคุณไปต่อไม่ไหว <laughs> นะคะ หรือคุณหนีออกมาจากเรื่องราวของความรักครั้งก่อนๆนะคะ เป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวที่กลัวฝนกันหรือเปล่านะคะ เหมือนกับคุณเนี่ย ไม่อยากที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว พยายามมากเกินไปนะคะ ในการที่จะเปลี่ยนตัวเอง ในการที่จะเปลี่ยนตัวตนของคุณนะคะ ในความรักครั้งก่อนๆก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเหมือนกับมีคนที่เข้ามาพยายาม ขอความเห็นใจนะคะ หรือทำให้คุณรักเขานะ แต่ ถ้าเขาไม่เหมาะสมกับคุณ แล้วคุณรู้สึกเหมือนกับอึดอัดนะคะ สิบไม้เท้าหนักใจตรงเนี้ย คุณจะเหมือนกับไม่อยากพยายามต่อนะ คุณจะพยายามถอยออกมานะ จากความสัมพันธ์นะคะ นี่อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้คุณโสดมานานแล้วก็ได้นะคะ ชาวธาตุดิน ขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะว่ายังไงต่อ มีไพ่ของเดท โอ้โห Transformation เหมือนคุณจะมองหาความรักครั้งใหม่นะ ชิ่งออกมานะ มองหาความรักครั้งใหม่ที่มันจะต้องดีกว่าเดิม มันต้องถูกใจคุณให้ได้ มันจะเป็นอย่างที่คุณคาดหวังให้ได้นะคะ มีไพ่ของอัศวินถ้วย Justice นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับคบกันนะคะ กับคนรัก ความรักครั้งเก่าของคุณมานาน แต่เขาไม่ได้จริงจังกับคุณ คุณก็เลยถอยออกมาจากความสัมพันธ์นั้นหรือเปล่านะคะ รู้สึกมันไม่มีอนาคตไม่มีความหวังหรือเปล่า สองดาบนะคะ แล้วก็10ดาบนะคะ โอ้จริงด้วย ชาวธาตุดินนะอาจารย์ว่าทั้งเดททั้ง10ดาบเป็นไพ่การตัดจบทั้งนั้นเลยนะคะ แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเจอคนที่เจ้าชู้นะ อัศวินถ้วยนะคะ อาจจะพูดจาดีนะคะ แต่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณนะคะJustice 2ดาบนะคะ ในความสัมพันธ์ที่คิดจะจริงจังหรือสร้างอนาคตร่วมกันเนี่ย มันดูเหมือนกับ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ 2ดาบนะคะ จนคุณต้องแบบจบกับความสัมพันธ์ครั้งก่อนๆไปก็ได้นะคะ คุณก็เลยอาจจะดูเหมือนกับคนที่เลือกมาก แต่จริงๆมันอาจจะเป็นลักษณะของอยากได้คนที่จริงจังในการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่ที่ผ่านมาอาจจะเจอคนที่ล่องลอยนะคะ หรือเจ้าชู้ หรือแบบไม่มีอนาคตก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ มาดูกันต่อนะ 7เหรียญนะ แต่ยังไงใครแคร์นะ ชาวธาตุดินนะคะ คนโสดของเรานะ กลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ กลับมาสร้างอนาคตที่ดีของตัวเองนะคะ กลับมาเก็บเงินเก็บทองซื้อบ้านซื้อรถนะคะ แล้วรอความรักดีๆที่มันจะต้องเข้ามาในสักวันหนึ่งก็ได้นะคะ 7เหรียญตรงนี้ รอแบบสวยๆหล่อๆนะคะ กลับมาพัฒนาตัวเองนะคะ ดีกว่านะ สร้าง ภาพลักษณ์ที่ดีนะคะ สร้างออร่าที่ดีให้กับตัวเองนะคะ มีไพ่ของ6ดาบ แล้วก็6เหรียญนะคะ มีไพ่เดอะมูนนะคะ อัศวินไม้เท้าค่ะ แล้วก็8เหรียญนะคะ ราชินีดาบนะคะ มีไพ่ของ The Tower ค่ะ มีไพ่2ไม้เท้านะคะ แล้วก็ราชินีไม้เท้านะคะ ชาวธาตุดินหรือคุณจะเป็น LGBTQ หรือเปล่านะคะ หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนแนวมาเป็นลองคบกับคนที่เป็น เพศเดียวกันนะคะ เป็น trans เป็นอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ พลังงานตรงนี้นะอาจารย์ว่าคุณอาจจะกำลังเจอกับความรักทางไกลนะคะ 6 ดาบนะคะ กับคนไกลต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ หรือว่าเป็นคน อาจจะอยู่ ใกล้กันแต่ว่าใช้ในเรื่องของแชทออนไลน์นะคะ ในการความสัมพันธ์แบบโลกออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่ก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ The Moon อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีมีนนะคะ อัศวินไม้เท้าเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วเขาเพิ่งอกหักผิดหวังมากับความรักหรือเปล่านะคะ แล้วคุณรู้สึกเห็นอกเห็นใจเขาก็ได้นะคะ หรือเขามีเรื่องราวชีวิตอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกับคุณก็ได้นะคะ บางทีเขาอาจจะเหมือนกับ มีความเป็นเด็กกำพร้าสูญเสียพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งนะคะ เหมือนกับคุณในวัยเด็กนะคะ หรือเคยอกหักผิดหวังมาคล้ายๆกับคุณก็ได้นะ เพราะว่ามีไพ่ Tower ที่ขึ้นมาด้วยตรงนี้ เหมือนคุณมีความ เห็นใจเขามากๆนะคะ หรือเขาเป็นคนที่ สู้ชีวิตมามากๆก็ได้นะคะ ราชินีดาบพลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ เป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองมากๆก็ได้นะคะ เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากๆก็ได้ เหมือนคุณมองว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่พบเจอกันนะ ในช่วงแรกๆอาจารย์ว่ามันเป็นลักษณะของ The Moon นะคะ ไพ่ความรักยังไม่ขึ้นนะ แต่ว่า The Moon อาจจะเป็นความสงสารความเห็นใจนะคะ หรือเหมือนกับการเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลเขาให้ผ่านพ้นปัญหาอะไรบางอย่าง The Power ตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับได้เรียนรู้นิสัยใจคอได้ผูกพันอะไรกับคนคนนี้นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีข้อดีนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการทำงาน เรื่องของความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่คุณเหมือนกับประทับใจในตัวเขาก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนะคะ ว่าบทสรุปความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ จะเป็นยังไงในช่วงเวลาเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ มีไพ่ของ3ดาบค่ะ แล้วก็1ถ้วยค่ะ ว้าว 6ถ้วยไพ่ความรักขึ้น <laughs> ติดติดกันเลย มีไพ่ของ5ถ้วยนะคะ 4ถ้วยค่ะ โอ้ 10เหรียญนะคะ 9ไม้เท้าค่ะ แล้วก็มีไพ่ของอัศวินเหรียญนะคะ พลังงานชาวธาตุดินเองนะคะ หรือเป็นชาวธาตุดินด้วยกันมังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะอาจารย์ว่าคนคนนี้ อาจจะเคยเป็นคนที่คุณ เคยมีความรู้สึกดีด้วยเคยแอบรักแต่ว่าตอนนั้นระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่มีเจ้าของแล้วหรือเปล่านะคะมันก็เลยเป็นไปไม่ได้นะสามดาบนะคะแต่ว่าการกลับมาเจอกันระหว่างคุณกับเขาในครั้งนี้1ถ้วยนะคะ มันเป็นเรื่องราวของความรักนะคะความผูกพันที่ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะหรือบางคนอาจจะเหมือนกับเจอคนที่รู้สึกคุ้นเคยเหมือนเป็นคู่กันในอดีตชาตินะคะความเป็น6ถ้วยตรงนี้แล้วได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ1ถ้วย6ถ้วยขึ้นมาแล้วนะคะ หรือมันมีเรื่องราวสตอรี่อะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกว่า5ถ้วยอ่ะ คุณรู้สึกสงสารเห็นใจเขามากๆนะคะหรืออยากเข้าไปปลอบใจอยากเข้าไป take care ดูแลเอาใจใส่เขามากๆก็ได้นะคะ หรือว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆก็ได้นะคะในการที่อยู่ดีคุณก็เข้าไปเหมือนกับ รับรู้ความรู้สึกความเจ็บปวดของเขาได้นะคะความเศร้าของเขาได้แล้วคุณอยากเหมือนกับเข้าไป take care ดูแลเขานะคะ พลังงานของสี่ถ้วยนะคะ เหมือนคุณพยายามนะคะที่หยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่เขานะแต่เหมือนกับตอนแรกๆเขาอาจจะเกรงใจไม่กล้ารับไม่กล้า ที่จะขอความช่วยเหลืออะไรจากคุณหรือเปล่านะคะ เหมือนในความสัมพันธ์นี้นะอาจารย์ว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวเหมือนกันเลยนะคะ10เหรียญนะคะเพียงแต่ตอนนี้ก้าวไม้เท้าคุณอาจจะยังไม่กล้าเปิดใจมากนะคะหรืออาจจะยังไม่กล้าคาดหวังมากหรือเปล่านะคะว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย10เหรียญมันจะเป็นความรักเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบร่วมกันนะแต่ว่าความรู้สึกที่คุณมีตอนนี้ก็คือแค่ได้รักแค่ได้พูดคุยกันแค่ได้รับรู้เรื่องราวของเขานะ1ถ้วย6ถ้วยคุณก็แฮปปี้มีความสุขแล้วนะคะเหมือนคุณจะกำลังรอดูว่าความสัมพันธ์มันจะพัฒนายังไงต่อไปนะคะความเป็นอัศวินเหรียญนะแต่ว่าณตรงนี้นะจะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของความรักดีๆนะคะที่คุณกำลังเริ่มสร้างเริ่มพัฒนานะคะไปกับเขานะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของเขากันดีกว่านะคะว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกอะไรยังไงกับชาวธาตุดินบ้างนะคะ มีไพ่ของ7ถ้วยค่ะ มีไพ่ของ Justice นะคะเขาเป็นชาวลัคนาราศีตุลก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของอัศวินไม้เท้าค่ะหรือชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ แล้วก็2ไม้เท้าค่ะ โอ้โอขออภัยนะคะ ดูกันต่อนะ มีไพ่ โอ้ หนึ่งไม้เท้าค่ะ เอาน้องกระเด็นนะคะ มีไพ่ของเดทนะคะ ว้าว หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ราชาถ้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกก็ได้นะคะ พลังงานตรงนี้นะจะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่อาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ มีความครีเอทีฟนะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานในส่วนของคนที่ใช้ไอเดียสร้างสรรค์อะไรบางอย่างก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ Justice นะคะ เป็นคนที่มีอนาคตที่ดีนะคะ หรือทำงานพวกรับราชการอะไรต่างๆก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับ เจ็บปวดนะคะ หรือเพิ่งจบกับความรักมาหรือเปล่านะคะ มีไพ่เดทขึ้นมานะคะ แต่เมื่อเขาได้เจอกับคุณเนี่ย เขากลับรู้สึกว่าหนึ่งไม้เท้าหนึ่งถ้วยนะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ เพียงว่าแต่ว่าตอนนี้สองไม้เท้าเขาอาจจะรอให้จิตใจของเขาดีขึ้นหรือเปล่านะคะ รอให้เหมือนกับเวลามันฮีลใจ ให้เขาเหมือนกับกล้าที่จะเปิดใจเปิดความรู้สึกกับคุณก็ได้นะเหมือนกับเขาอาจจะบางคนอาจจะเพิ่งอกหักมาใหม่ๆนะคะ แผลยังใหม่ๆอยู่ก็ได้นะคะ เหมือนตรงเนี้ยตัวเขาเองเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคนใจอ่อน เป็นคนขี้สงสาร เป็นคนที่ดีนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ friendly หรือเป็นคนที่ คิดดีกับทุกๆคนเลยก็ได้นะคะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่เจ็บปวดกับความรักมา ถูกหลอก ถูกอะไรมาก็ได้นะคะ ทำให้ชาวธาตุดินนะคุณรู้สึกสงสารแล้วก็เห็นใจเขานะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เหมือนเท่าที่ดูอาจารย์ว่าเขามีความจริงใจนะคะ หนึ่งถ้วยหนึ่งไม้เท้านะคะ ถ้าเกิดเขารู้สึกดีกับคุณแล้ว เหมือนเขาก็พร้อมที่จะพยายามพัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้ต่อนะคะ หนึ่งไม้เท้านะ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณต่อนะคะ ขอดูฝั่งเขาอีกนิดนึงนะ ดูซิว่าเขาอยากทำอะไรเพื่อคุณอีกบ้างนะคะ มีไพ่ของราชาไม้เท้าค่ะ สองเหรียญนะคะ ราชาเหรียญค่ะ แล้วก็8เหรียญนะคะ มีไพ่8ถ้วยค่ะ The Fool นะคะ มีไพ่ของสามดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่ของ5ไม้เท้าค่ะ โอ้แต่ว่าเขามีความยุ่งยากใจนะคะ ในปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาต้องพยายามเคลียร์นะคะ ให้มันจบสิ้นไปก็ได้นะคะ หรือว่าช่วงที่คุณเจอเขานะคะ เขาอาจจะกำลังเคลียร์ปัญหาให้จบลงก็ได้นะคะ เขาไม่อยากให้เป็นรักสามเศร้ารักซ้อนนะคะ เพราะนั้นเขาก็เลยต้องพยายามเคลียร์ตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ ความเป็น The Fool ตรงนี้นะคะ เหมือนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะ เขามองว่า มันเป็นอะไรที่ มั่นคงนะคะ มากกว่าความรักครั้งก่อนของเขาก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับ มีความ เก่งนะคะ มีความ มั่นคงนะคะ ในฐานะความเป็นอยู่อะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ที่เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ย มันจะสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปด้วยกันได้นะคะ ความเป็น8เหรียญ ความเป็นราชาเหรียญนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด คุณอยากจะช่วยเหลือเขานะ จำว่า2เหรียญน่ะ เขาอาจจะไม่อยากได้รับความช่วยเหลือจากคุณนะคะ เพราะว่า2เหรียญอยากจะพยายามหมุนเงิน อยากจะพยายามแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ ที่เขามีอยู่ด้วยตัวเขาเองก็ได้นะคะ เพราะนั้นเหมือนกับเขาอาจจะรับกำลังใจนะคะ รับอะไรที่เป็นการ support จากคุณนะคะ แล้วก็เคลียร์ปัญหาของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุดินตรงนี้ไพ่สลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ มีไพ่ของ9ดาบ The Star นะคะ มีไพ่ของ The High Priestess ค่ะ 10ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ Wheel of Fortune ค่ะ เป็นไพ่ Hierophant นะคะ ไพ่พระสังฆราช ไพ่พระขึ้นมานะ แสดงว่าคุณน่าจะเห็นว่าเขาเป็นคนที่ดีนะคะ ได้ทั้งนักบวชชายนักบวชหญิงเลยนะคะ Hierophant กับ High Priestess นะคะ มีไพ่ของ Devil ด้วย โอ้ สองถ้วย โอ้ พลังงานของชาวธาตุดินนะ แสดงว่า คุณ ดูเหมือนกับ เป็นห่วงเป็นใยเขามากๆเลยก็ได้นะคะ คุณรู้สึกว่า Devil นะคะ ความเป็นไพ่ของ Hierophant ไพ่พระสังฆราช แต่เขาไปเจอ Devil มาใช่ไหม เขาไปเจอคนที่ไม่ดีมาหลอกลวงเขา ทำให้เขาเจ็บปวดนะคะ หรือแสวงหาผลประโยชน์จากเขามาหรือเปล่านะคะ ทำให้คุณเหมือนกับว่าอยากเข้ามาเป็นความหวังครั้งใหม่ให้กับเขานะ ความเป็น The Star นะคะ อยากเข้ามาช่วยเหลือเขา อยากแก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้กับเขาด้วยก็ได้นะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่า ถึงชีวิตของเขาในช่วงเวลานี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคมีความยากลำบากอะไรนะ แต่ว่ามันก็เป็นพรหมลิขิตนะคะ เป็นโชคชะตาที่ ทำให้เขาได้มาเจอคุณหรือวนกลับมาเจอคุณก็ได้นะคะ Wheel of Fortune นะคะ ซึ่งคุณพร้อมนะคะที่จะอยู่เคียงข้างนะคะ พร้อมให้กำลังใจ พร้อมให้คำปรึกษานะคะ พลังงานของคุณตรงเนี้ย คุณได้เจอคนที่ใช่ คนที่เข้าใจความรู้สึกของคุณ แล้วคุณก็เข้าใจความรู้สึกของเขานะคะ สองถ้วยมันเป็นอะไรที่มาเติมเต็มชีวิตดีๆให้แก่กันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณ เจอเขาแล้วหาเขาพบแล้วไม่อยาก ให้เขาห่างหายไปไหนแล้วนะสองถ้วยนะคะ อยากทนุถนอมความรักครั้งนี้เอาไว้นะคะ ให้ได้ นานที่สุดนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะสองถ้วย แต่ว่าครั้งเนี้ยมันเป็นอะไรที่เข้าใจเห็นใจ แล้วคุณก็เหมือนกับมีความเชื่อใจมีความไว้วางใจเขามากๆนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ยังไงก็ขอให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นรักแท้ที่ตามหากันจนเจอนะคะ คนโสดชาวธาตุดินนะคะ ขอให้ทุกสิ่งที่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แก้ไขไปให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ ยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้นะ แล้วไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ